คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลเดย์กันอีกแล้วครับในวันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม 2568 ครับวันนี้ต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลอัดแน่นมากๆครับไม่ว่าจะเป็นศึกยูโรป้าลีกและยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่มีโปรแกรมลงรับการแข่งขันครับมากกว่า 40 คู่กันเลยทีเดียวครับก่อนอื่นเลยครับเรามาดูผลงานเมื่อวานกันก่อนครับผลงานเมื่อวานของเราเรียกได้ว่าสุดประทับใจกันอีกแล้วครับโอ้โหแตกติดต่อเนื่องกันยาวๆเลยครับเมื่อวานนี้ครับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับที่ให้ไปครับก็สามารถชนะไปถึง 4-1 และรอบเช้าครับครูไซเลอร์ก็ยันเสมอนะครับไป0-0เรียกได้ว่าสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 ทีมเลยครับเดี๋ยวนี้ครับเราดูว่า 2 ทีมที่น่าเชียร์มีอะไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้ครับ2ตัวชัวร์ของแจ็คบอลเดย์ครับได้คัดสรรมาให้แล้วครับแล้วผลงานเมื่อวานนี้ในอาณาจักรของแจ็คบอลเดย์ก็เรียกได้ว่าสุดประทับใจจริงๆครับตัวเน้นตัวพีครับก็มาครบทุกตัวตนส่วนโครงการรอบเช้าก็แตกครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ signature ของแจ็คบอลเดย์ครับเรื่องการลุยตลาดสดครับที่ผ่านมาทุกคนได้เห็นผลงานแล้วครับเมื่อวานนี้โคตรสุดปังเลยครับสามารถนะครับนำเล่นสดครับทั้งหมด 19 ไม้เอาชนะไปถึง 18 ไม้ผิดพลาดไปเพียงแค่ไม้เดียวเท่านั้นครับแล้ววันนี้บอกเลยว่าโปรแกรมจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับเราจะเริ่มลุยตลาดสดตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไปใครที่อยากลุยตลาดสดกับแจ็คบอลเดย์ครับก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์ครับจะมีทางเข้าสู่อาณาจักรของแจ็คบอลเดย์หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ @ft19 ครับเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของแจ็คบอลเดย์บอกเลยว่ามีโอกาสชนะมากถึง 70% กันเลยทีเดียวครับก่อนอื่นเลยครับก่อนที่จะไปฟัง 2 ตัวชัวร์หน้าช่องวันนี้มีอะไรกันบ้างครับอยากให้ทุกคนครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแจ็คบอลเดย์ครับได้นำเสนอคลิปดีๆแบบนี้กันไปทุกวันครับสำหรับฟุตบอลรอบดึกวันนี้นะครับที่เราจะไปกันคู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างออสเตรียเวียนนาครับเป็นทีมจากฟุตบอลออสเตรียนะครับเจอกับสแปรี่ FC เป็นทีมจากจอร์เจียแล้วต้องบอกว่า2ทีมนี้นะเตะฟุตบอลแตกต่างกันมากครับออสเตรียเวียนนานะครับเป็นทีมชั้นนำในลีกยุโรปเลยนะครับส่วนสแปรี่ FC หลายคนถามว่าเป็นทีมอะไรมาจากประเทศไทยครับเขามาจากประเทศจอร์เจียและเป็นทีมจากลีก2นะครับเพิ่งขึ้นชั้นมาด้วยครับทีมนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทำไมถึงได้ขึ้นมาเพราะว่าเขาเนี่ยครับไปคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศบ้านเกิดครับทำให้มาเล่นถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเกรดฟุตบอลต้องยอมรับเลยครับว่าตัวนักเตะดาวดังของทีมเยือนอย่างสแปรี่ FC ไม่มีการแข่งขันเลยครับวันนี้คงจะมารับอย่างเดียวเท่านั้นส่วนออสเตรียเวียนนาครับวันนี้ถือว่าจะได้ซ้อมเกมรุกครับเพราะว่าวันนี้จะต้องเอาชนะ4ประตูขึ้นไปซึ่งผมมองว่าคู่นี้ครับ3ประตูเนี่ยมีอย่างแน่นอนครับเชื่อเลยว่าออสเตรียเวียนนาวันนี้ครับจะเล่นในบ้านไล่ถล่มสแปรี่ FC เนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 ประตูแน่นอน ถ้าลูกแรกมาไวนะครับ เตรียมนับ 1 เตรียมนับ 2 เตรียมนับ 3 เตรียมนับ 4 เตรียมนับ 5 เตรียมนับ 6 กันได้เลย ส่วนฟุตบอลรอบเช้านะครับ เราจะไปกันที่ลีกบราซิลครับ ซึ่งวันนี้ครับลีกบราซิลนะครับจะมีแข่งอยู่หนึ่งคู่ในบราซิลเซเรีย เอเป็นคู่ระหว่างยูเวตูเดนะครับเจอกับเซาเปาโล อันดับตารางคะแนนครับเป็นเซาเปาโลเนี่ยดีกว่าครับอยู่อันดับ 14 ส่วนยูเวนตูเด้นะครับอยู่อันดับ 19 และผลงานเนี่ยต้องยอมรับว่าทั้ง 2 ทีมผลงานไม่ดีครับ ซึ่งเจ้าบ้านครับ 5 นัดหลังสุดนะครับแพ้ไปถึง 4 ชนะไปเพียงแค่นัดเดียว ส่วนเซาเปาโลนะครับผลงานก็ไม่ได้ดีครับ 5 นัดหลังสุดแพ้ไป 3 เสมอ 1 และชนะ 1 แต่ต้องยอมรับว่าเซาเปาโลนะครับการที่แพ้ 3 นัดก็คือ 3 นัดที่แล้ว แต่ 2 นัดที่ผ่านมาครับถือว่าคืนฟอร์มเก่งกลับมาอีกครั้งครับสามารถโชว์ผลงานครับกลับมาได้ดีอีกครั้ง วันนี้ครับแบกน้ำหนักมาแค่เสมอไหนเสมอกันแทบว่าไม่ได้แบกอะไรเลย ซึ่งวันนี้ครับต้องบอกว่าการที่คู่นี้ครับเปิดมาแบบนี้ครับโอกาสเสมอต้องบอกว่าเปิดกว้างมากๆ แต่ถ้ามีผู้ชนะครับขอเลือกไปที่เซาเปาโลเหลือเกินครับเพราะว่าเชื่อเจ้าบ้านอย่างยูเวนตูเด้ครับผลงานห่วยแตกแบบนี้ครับโอกาสที่ชนะทีมอื่นเนี่ยยากเหลือเกิน อย่างเก่งคงแค่เสมอครับเลือกไปที่เซาเปาโลกันได้เลย ปิดประตูแพ้อย่างแน่นอนครับสองตัวชัวร์หน้าช่องวันนี้ที่เราจะไปครับ เราจะไปกันที่ออสเตรียเวียนนา และเซาเปาโล จะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอนสำหรับแนวทางอื่นๆเพิ่มเติมนะครับตัว VIP ตัวคัดเน้นหรือลุยตลาดสดกับแจ็คบอลทูเดย์ก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาสู่ในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ครับเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลย หรือ @FT19 ครับ รับรองครับไม่ทำให้ผิดหวังกันแน่นอนครับ ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบาบอลบอลทูเดย์ไลฟ์